นี่คือการเดินทางไปยุโรปที่ครบเครื่องมากที่สุดของผม เริ่มตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินเล็ก ขึ้นเรือสำราญ นอนบนรถไฟแบบข้ามคืน ต่อด้วยขับรถ แล้วก็นั่งรถเลื่อนโดยกวางเรนเดียร์เพราะรอบนี้ผมมาถึง สาม ประเทศนะครับ นั่นก็คือสวีเดน ฟินแลนด์ แล้วก็เอสโตเนีย เรื่องนี้ดูท่าแล้วน่าจะยาวมากๆ จนไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนเลย เอาเป็นว่าขอเริ่มจากการพาไปชิมร้านอาหารที่เป็นหนึ่งในร้านอาหารที่เก่าแก่ที่สุดในโลก เพราะว่าเปิดมานานมากกว่า สามร้อย ปี เก่าแก่มากกว่ากรุงรัตนโกสินทร์และนี่ก็คือร้าน Den Gyldene Freden ซึ่งแปลว่าสันติภาพสีทอง ร้านอาหารนี้คือร้านที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางสต็อกโฮล์มประเทศสวีเดน เปิดให้บริการมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเจ็ดสองสอง ทำให้ที่นี่มีอายุถึง สามร้อยสอง ปีแล้วล่ะครับ เมื่อก้าวเข้ามาในร้านนี้จะรู้สึกเหมือนได้เดินย้อนเวลาไปในอดีต เพราะว่ามีบรรยากาศที่อบอุ่น และก็ตกแต่งแบบดั้งเดิม ซึ่งมันยังคงเหมือนเมื่อหลายศตวรรษก่อนเลยล่ะครับ ร้านนี้เคยเป็นสถานที่ที่